The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ก็ต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้ยกอีเมลฉบับหนึ่ง ซึ่งส่งมาจากคุณอนุชานำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง ชั้นสอง เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นประสบการณ์ตรงของผม เกิดขึ้นที่ห้องน้ำแห่งหนึ่งของมหาวิทยาลัยในภาคอีสาน ต้องบอกรายละเอียดของสถานที่ก่อน ตึกแห่งนี้จะมีทั้งหมดสี่ชั้น ชั้นแรกจะเป็นส่วนของชมรมที่จัดเอาไว้เพื่อให้นักศึกษานั้นทำโปรเจกต์ ตั้งแต่ชั้นสองถึงชั้นสี่จะเป็นชั้นห้องเรียนตามปกติ ในคืนนั้นผมกับเพื่อนสี่คนก็ได้เข้าไปทำโปรเจกต์ในชมรม ผมกับเพื่อนก็เริ่มทำกันตั้งแต่หัวค่ำจนถึงสี่ทุ่มกว่าๆก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วก็เลยออกไปหาอะไรมานั่งกินกันในชมรม หลังจากกินไปได้สักพัก ผมก็เริ่มปวดปัสสาวะก็บอกกับเพื่อนๆว่า ขอตัวไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง เพื่อนก็ถามว่า จะไปเข้าห้องน้ำที่ไหน แนะนำนะ ให้ไปแผนกช่างยนต์เลย สะอาดปลอดภัย แต่ว่าห้องที่ชมรมตั้งอยู่กับแผนกช่างยนต์นั้นอยู่ห่างกันมาก ผมก็เลยตอบพวกเพื่อนๆไปว่า จะขึ้นไปเข้าชั้นสองนี่แหละ ใกล้ดี เพื่อนทั้งสามคนก็พูดขึ้นเลยว่า เฮ้ย จะดีเหรอ ผมก็ตอบกลับว่า เอานะไม่มีอะไรหรอก พูดจบก็ลุกขึ้นเดินออกจากกลุ่มเพื่อนไปทันที แล้วก็เดินเปิดประตูเพื่อจะขึ้นไปที่ชั้นสอง พอเปิดประตูออกไปก็พบว่าไฟที่บริเวณบันไดนั้นถูกปิดอยู่ ผมก็เปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องหาสวิตช์ไฟบันไดแล้วก็เดินไปกดสวิตช์ แต่เมื่อกดสวิตช์ไฟไปแล้วไม่ว่าจะเปิดปิดยังไงไฟก็ไม่ติด ผมก็เลยบ่นอยู่คนเดียวว่า ไฟเป็นอะไรวะมืดก็มืดน่ากลัวแบบนี้จะมีผีเปล่าวะ แล้วก็เดินบ่นขึ้นบันไดไปจนไปถึงสวิตช์ไฟที่อยู่เยื้องๆจากประตูห้องน้ำ ก็เลยเดินไปกดไม่ว่าจะเปิดปิดสวิตช์อยู่กี่ทีไฟในห้องน้ำก็ไม่ติด ก็เลยบ่นขึ้นมาอีกว่า อ้าวไฟเสียอีกแล้ว อะไรกันนักกันหนา เอาวะเข้าแบบมืดๆก็ได้ บ่นกับตัวเองเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปพร้อมส่องไฟจากมือถือเข้าไปด้วย ตอนแรกก็ส่องไฟยืนสำรวจที่หน้าประตูห้องน้ำก่อนขออธิบายรายละเอียดในห้องน้ำสักเล็กน้อย จากประตูเข้าไปนั้นด้านขวามือจะเป็นกระจกพร้อมด้วยอ่างล้างมือซ้ายมือคือโถปัสสาวะ ห้องน้ำด้านในจะมีห้องส้วมอยู่สองห้อง เมื่อผมยืนมองจากประตูห้องเข้าไปก็แทบช็อก เมื่อส่องไฟจากมือถือเข้าไปในห้องน้ำสิ่งที่เห็นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง โผล่มาแต่หัวฟูๆกับมือที่กำลังเกาะอยู่ขอบประตู พร้อมรอยแสยะยิ้ม ชายคนนั้นไม่มีลูกตาและจมูก ผมได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นประมาณ สี่ห้า วินาทีมันเหมือนใจจะขาดสั่นไปทั้งตัวมือขา ปากแข็งร้องอะไรก็ไม่ออกเข้าใจคนที่เจอผีจริงๆก็คราวนี้ พอตั้งสติได้ก็รีบหันหลังกลับแล้วพยายามลากตัวเองลงมาจากชั้นสองในขณะที่พยายามลงมาจากชั้นสองนั้นก็มีเสียงหัวเราะ <laughs> ตามหลังมาด้วย แค่นั้นเองไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนลุกขึ้นมาวิ่งได้ทันที พอลงมาถึงชั้นล่างก็รีบบึ่งไปที่รถสตาร์ทขับออกไปอย่างไวโดยไม่สนใจแล้วก็พูดอะไรกับเพื่อนสักคำ พอถึงที่ห้องก็รีบหาพระมาคล้องคอเอาไว้อย่างไว นั่งตั้งสติได้อยู่พักหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่า เพื่อนๆยังอยู่ในชมรม ก็เลยรีบโทรศัพท์กลับไปหาเพื่อนครั้งแรกนั้นไม่มีคนรับโทรศัพท์เลย ก็เลยโทรไปใหม่ในครั้งที่สองเพื่อนก็รับสายขึ้นมาแต่ว่ามีแต่เสียงหอบเหมือนคนกำลังวิ่งออกกำลังกายมาใหม่ๆ พอผมพูดฮัลโหล เพื่อนก็ด่ากลับมาทันทีเพื่อนด่าชุดใหญ่มาก พอด่าเสร็จ ผมก็ถามกับเพื่อนว่า ทำไมมีอะไรกันยังอยู่ที่ชมรมไม่ใช่เหรอ เพื่อนก็ตอบว่าเปล่าพวกกูอยู่ที่ป้อมยาม ผมก็เลยถามว่าไปทำอะไรที่ป้อมยามเพื่อนก็เล่าว่า หลังจากที่ผมรีบวิ่งไปขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทออกไป เพื่อนสามคนก็คุยกันว่า เฮ้ยมันจะไปไหนน่ะ พอพูดจบประโยคก็มีเสียงประตูปิดดังปัง ที่ชั้นสอง ตามมาด้วยเสียงคนร้องโอ๊ยโอ๊ย ตามมาด้วยเสียงคนวิ่งตับตุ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 บลงบันไดมา พวกเพื่อนก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนแน่นอนจึงรีบลุกวิ่งไปที่ป้อมยาม ยามก็ถามว่าวิ่งหนีอะไรกันมา เพื่อนก็บอกว่าผีผีผีหลอก ยามได้ยินก็หัวเราะแล้วก็พูดว่า ไอ้ผมก็ว่าจะไปบอกพวกคุณตั้งแต่หัวค่ำแล้วอย่าทำจนดึกนัก พวกคุณไม่สังเกตเหรอว่าทำไมตึกนี้อาจารย์ถึงไม่มีการสอนคาบดึก ก็เพราะเป็นแบบที่พวกคุณเจอนี่แหละ เพื่อนก็เลยพูดว่า มึงเจออะไรมาบ้างหนักกว่าพวกกูแน่ๆถึงรีบขี่รถออกไปเลย แล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ที่ได้เจอมาให้เพื่อนได้ฟัง หลังจากนั้นไปสอบถามยามกันยามก็บอกว่าที่นี่เคยเป็นป่าช้าเก่าหนึ่ง แล้วก็เคยมีนักศึกษาที่ทำโปรเจกต์ดึกเหมือนพวกคุณนี่แหละโดนไฟฟ้าดูดตาย ก็เพราะสองเหตุผลนี่แหละ อาจารย์เคยพบเจอจึงไม่อยากสอนคาบดึก เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง ชั้นสอง ขอให้ทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับโดยความขอบคุณจากผมติตีเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟมูลดรัก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต